สร้างความมั่นคงต้อนรับปีใหม่นะครับกับบัญชีเงินฝากประจำ US Dollar นะครับฝากเพียง หก เดือนรับอัตราดอกเบี้ยสูงสุดถึง ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับโดยฝากง่ายๆนะครับเมื่อซื้อหรือขาย ยู เอส ยู เอส ดี นะครับเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับเปิดรับฝากตั้งแต่วันนี้นะจนถึง สามสิบ เมษายน สองห้าหกเจ็ด เลยนะครับเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดเพราะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์กด subscribe นะครับคอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะบัญชีเงินฝากนะครับลูกค้านิติบุคคลฝากเงินเข้าบัญชีเงินฝากประจำ US Dollar นะครับพร้อมรับสิทธิประโยชน์นะครับรับอัตรับอัตราแลกเปลี่ยนพิเศษเมื่อซื้อหรือขาย US Dollar เข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับฝากสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ ยู เอส ดี ที่ธนาคารกรุงไทยระยะเวลาการฝาก หก เดือนรับอัตราดอกเบี้ยสูงถึง ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีรับอัตราแลกเปลี่ยนพิเศษเมื่อซื้อเงิน US Dollar นะครับ ยู เอส ดี เพื่อฝากเข้าบัญชีเงินฝากเงินตราต่างประเทศนะครับประเภทเงินฝากประจำ หก เดือนอัตราดอกเบี้ยพิเศษ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ หรือโอนเงิน ยู เอส ดี เข้าบัญชีเงินฝากสกุลเงินบาทได้อัตราแลกเปลี่ยนพิเศษออมทรัพย์และกระแสรายวันนั่นเองนะครับช่องทางการรับฝากนะครับโอนเงินจากต่างประเทศนะครับโอนเงินจาก เอฟ ซี ดี ต่างประเทศต่างธนาคารภายในประเทศใช้เงินบาทซื้อเงิน ยู เอส ดี เพื่อนำฝากเข้าบัญชีโอนเงินระหว่างประเทศโอนเงินระหว่างบัญชีนะครับฝากด้วยธนบัตรต่างประเทศนะครับแล้วก็ดราฟ เช็คต่างประเทศนะครับช่องทางการลงทะเบียนรับอัตราดอกเบี้ย ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยนะครับทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลนะครับสามารถที่จะเข้าไปที่สาขาของเจ้าของบัญชีที่ลูกค้าเปิดบัญชีหรือสามารถติดต่อได้ที่กรุงไทยนะครับ Corporate Corporate Contact Center ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 เก้า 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 นะครับระยะเวลาการรับฝากตั้งแต่ ห้า มกราคม หกเจ็ด ถึง สามสิบ เมษายน สองห้าหกเจ็ด นะครับโดยลูกค้าต้องทำรายการตามระยะเวลาที่ธนาคารกำหนดเรามาดูขั้นตอนการฝากเข้าบัญชีเงินฝากประจำสกุลเงิน ยู เอส ดี นะครับระยะเวลาการฝาก หก เดือนอัตราดอกเบี้ย ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีตามเงื่อนไขที่กำหนดดังต่อไปนี้ หนึ่ง ลูกค้าต้องมีบัญชีนะครับ เอฟ ซี ดี ประเภทบัญชีเงินฝากประจำสกุล ยู เอส ดี คู่กับบัญชี เอฟ ซี ดี นะครับประเภทบัญชีออมทรัพย์สกุล ยู เอส ดี สอง ลูกค้าต้องแจ้งลงทะเบียนรับสิทธิ์ร่วมแคมเปญเพื่อรับอัตราดอกเบี้ยพิเศษ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีโดยลูกค้าที่มีบัญชีเงินฝากประจำสกุล ยู เอส ดี และบัญชีออมทรัพย์สกุล ยู เอส ดี นะครับทั้งสองบัญชีต้องติดต่อกรุงไทย Corporate Contact Center นะครับหรือติดต่อสาขาเจ้าของบัญชีที่ลูกค้าเปิดบัญชีเพื่อให้เจ้าที่ของธนาคารดำเนินการลงทะเบียนให้ตามวันและเวลาทำการของธนาคาร สาม ไม่ไม่กำหนดวงเงินและไม่จำกัดนะครับวิธีการในการฝากนะต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ของธนาคารด้วย สี่ นะครับ เมื่อได้รับข้อมูลการลงทะเบียนจากสาขานะครับ หรือทางกรุงไทย Corporate Corporate Contact Center นะครับ แล้วทางทีม Support นะครับ ฝ่ายปฏิบัติการธุรกรรมทางการเงินโอนต่างประเทศนะครับ จะทำการ set up โปรไฟล์ลูกค้าเพื่อพร้อมรับกรณีฝากเงินแบบรับโอนเงิน ยู เอส ดี จากต่างประเทศหรือจากบัญชีจากต่างธนาคารนะครับ โดยมีเงื่อนไขดังต่อไปนี้นะ การโอนเงินต่างธนาคารภายในประเทศและโอนเงินต่างประเทศขาเข้าต้องระบุนะครับ Swift Code นะครับกรุงไทย Swift Code นะ เค อาร์ ที เอช ที เอช บี บี เค นะครับ พร้อมใส่เลขบัญชีเงินฝากประจำสกุล ยู เอส ดี โดยลูกค้าสามารถโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากประจำสกุล ยู เอส ดี ได้ในวันเวลาทำการถัดไปนะครับ หลังจากวันที่ทำการลงทะเบียนเข้าร่วมรายการสำเร็จนะครับ ทั้งนี้วันทำการหมายถึงวันที่ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์นะครับ เป็นวันธรรมดาเนี่ยที่ธนาคารเปิดนะครับ แล้วก็เมื่อมีการทำรายการรับโอนเงินดอลลาร์เข้ามายังบัญชีของลูกค้า ธนาคารจะดำเนินการโทรติดต่อลูกค้าเพื่อยืนยันนะครับ confirm รายการนั้น เมื่อลูกค้าทำการ confirm แล้วนะครับ รายการเรียบร้อยแล้ว ธนาคารจะนำเงินเข้าบัญชีเงินฝากประจำสกุล ยู เอส ดี ประเภท หก เดือน กรณีลูกค้ามีเงินโอนเข้าบัญชีอื่นๆ เช่น มีรายการเงินโอนสั่งเข้าบัญชีออมทรัพย์นะครับ แต่ได้แจ้งความจำนงนะครับ ฝากประจำ หก เดือนไว้แล้ว ลูกค้าจะต้องทำหนังสือแจ้งเปลี่ยนแปลงบัญชีมายังทีม support นะครับ กรณีที่ใช้เงินบาทซื้อ ยู เอส ดี เพื่อฝากเข้าบัญชีเงินฝากประจำสกุล ยู เอส ดี หรือกรณีต้องการขายเงิน ยู เอส ดี เข้าบัญชีเงินฝากสกุลเงินบาทนะครับ เมื่อครบกำหนดให้ลูกค้าแจ้งความจำนงกับสาขาที่มีบัญชีเงินฝากประจำ ยู เอส ดี และให้ติดต่อนะครับที่ทีม Corporate นะครับ เพื่อขออัตราแลกเปลี่ยนพิเศษและดำเนินการรับฝากถอนนะครับบัญชีต่อไป ทั้งนี้กรณีลูกค้านิติบุคคล ผู้มีถิ่นที่อยู่นอกประเทศนะครับ หากต้องการซื้อหรือขายเงินบาทเป็นสกุล ยู เอส ดี ต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ของธนาคารประเทศไทยนั่นเอง การรับฝากนะครับด้วยธนบัตรต่างประเทศนะครับ ฝากได้ไม่เกินวันละ ยู เอส ดี หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ หรือเทียบเท่านะต่อผู้ฝากแต่ละรายการและไม่หรือไม่เกินจำนวนเงินตามที่ผู้ฝากยื่นเอกสารหลักฐานการนำเข้าจากเงินจากต่างประเทศนะครับ หรือไม่เกินจำนวนเงินที่ได้รับนะครับ จาก Money Change นะครับ โดยแสดงหลักฐานที่มาของเงิน ลูกค้าสามารถแจ้งความจำนงว่าเมื่อครบกำหนดนะครับ การฝากบัญชีเงินฝากประจำสกุล ยู เอส ดี ประเภทหกเดือนนะครับ จะให้โอนเงินต้นและดอกเบี้ยเข้าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์สกุล ยู เอส ดี หรือตามความประสงค์ของลูกค้า กรณีลูกค้าไม่แจ้งความประสงค์ใดๆ ธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการดำเนินการต่อระยะเวลาการฝากนะครับ บัญชีเงินฝากประจำสกุลนะครับ ยู เอส ดี หก เดือนตามอัตราดอกเบี้ยณขณะนั้นนะครับเช่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี เงื่อนไขนะครับและข้อกำหนดรายการส่งเสริมการขายนะครับการรับฝากบัญชีเงินฝากเงินตราต่างประเทศ เอฟ ซี ดี ประเภทเงินฝากประจำนะครับระยะเวลา หก เดือน อัตราดอกเบี้ย ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีสำหรับลูกค้านิติบุคคลนะครับของธนาคารกรุงไทย หนึ่ง สกุลเงินที่ร่วมรายการนะครับสกุลดอลลาร์สหรัฐนะครับ ยู เอส ดี เท่านั้นฝากตั้งแต่ ห้า มกราคมถึง สามสิบ เมษายน สองห้าหกเจ็ด สาม ไม่จำกัดวงเงินนะครับและไม่จำกัดวิธีการในการฝากเป็นไปตามหลักเกณฑ์ปกติของธนาคาร สี่ บัญชีเงินฝากนะครับเงินตราต่างประเทศ เอฟ ซี ดี ไม่ได้รับความคุ้มครองเงินต้นและดอกเบี้ยจากสถาบันคุ้มครองเงินฝาก ห้า ลูกค้าสามารถเปิดบัญชีเงินฝากเงินตราต่างประเทศนะครับ เอส ซี ดี ได้ทุกสาขาทั่วประเทศโดยเปิดบัญชีเงินฝากประจำสกุล ยู เอส ดี และบัญชีออมทรัพย์สกุล ยู เอส ดี หก ลูกค้าต้องดำเนินการแจ้งลงทะเบียนเข้าร่วมรายการส่งเสริมการขายเพื่อรับอัตราดอกเบี้ย ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีที่สาขาเจ้าของบัญชีหรือกรุงไทย Corporate Contact Center นะครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 เก้า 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 นะครับ เจ็ด ธนาคารขอสงวนสิทธิ์ให้อัตราดอกเบี้ยพิเศษแก่ผู้ที่แจ้งความประสงค์เข้าร่วมรายการส่งเสริมการขายและลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเท่านั้น แปด ธนาคารขอสงวนสิทธิ์นะครับจ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝาก หก เดือน กรณีลูกค้าถอนเงินก่อนครบกำหนดนะครับจะถูกปรับ สองเปอร์เซ็นต์ ของอัตราดอกเบี้ย เก้า ค่าธรรมเนียมการฝากและการถอนเป็นไปตามประกาศของธนาคาร สิบ กรณีใช้เงินบาทซื้อ ยู เอส ดี เพื่อฝากเข้าบัญชีเงินฝากประจำสกุล ยู เอส ดี หรือกรณีต้องการขายเงิน ยู เอส ดี นะครับเข้าบัญชีเงินฝากสกุลเงินบาทเมื่อครบกำหนดให้ลูกค้าแจ้งความจำนงและกับสาขาที่มีบัญชีเงินฝากต่าง เงินฝากประจำสกุล ยู เอส ดี เพื่อขออัตราแลกเปลี่ยนพิเศษและดำเนินการรับฝากนะครับถอนบัญชีต่อไปทั้งนี้กรณีลูกค้านิติบุคคลผู้มีถิ่นที่อยู่นอกประเทศหากต้องการซื้อขายเงินบาทเป็นสกุล ยู เอส ดี ต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ของธนาคารแห่งประเทศไทย สิบเอ็ด กรณีเงินโอนเข้าบัญชีนะครับจากต่างประเทศหรือโอนจากบัญชีเงินฝากเงินตราต่างประเทศนะครับ เอฟ ซี ดี จากต่างธนาคารภายในประเทศ ธนาคารจะโทรศัพท์นะครับติดต่อลูกค้าเพื่อยืนยัน confirm รายการเมื่อยืนยันเรียบร้อยแล้วธนาคารจะนำเงินเข้าบัญชีเงินฝากประจำสกุล ยู เอส ดี ประเภท หก เดือนนะครับ สิบสอง เมื่อครบกำหนดการฝากธนาคารจะโอนเงินต้นและดอกเบี้ยเข้าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์สกุล ยู เอส ดี หรือตามที่ลูกค้าได้แจ้งความจำนงนะครับหากลูกค้าไม่แจ้งความจำนงธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการดำเนินการต่อระยะเวลาการฝาก Renew นะครับบัญชีเงินฝากประจำสกุล ยู เอส ดี หก เดือนตามอัตราดอกเบี้ยณขณะนั้น สิบสาม นะครับ ธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขนะครับ ข้อกำหนดรายละเอียดและสิทธิประโยชน์นะครับ หรือยกเลิกนะครับ รายการส่งเสริมการขายนี้ไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนนะครับ โดยจะประกาศและแจ้งให้ลูกค้าล่วงหน้านะครับ เจ็ด วันก่อนมีผลใช้บังคับ ผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคารหรือช่องทางอื่นๆของธนาคารนะครับกำหนด เว้นแต่กรณีลูกค้าไม่เสียผลประโยชน์ธนาคารจะไม่ต้องประกาศหรือแจ้งให้ลูกค้าทราบล่วงหน้าก็ได้ ในกรณีมีข้อโต้แย้งหรือข้อพิพาทใดๆ อันเกี่ยวเนื่องกับการส่งเสริมการขายนี้ให้ถือว่าคำตัดสินของธนาคารเป็น เป็นที่สุดนั่นเองนะครับ สิบสี่ เงื่อนไขและอัตราแลกเปลี่ยนเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดโปรดติดตามจากสื่อประชาสัมพันธ์ของธนาคารนะครับ ประมาณนี้ละกันนะครับ